เพื่อนรักเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนรายวิชาวิทยาการคำนวณกันนะคะ กิจกรรมที่1นะคะเป็นกิจกรรมขยับกายขยายสมองนะคะขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นค่ะ คุณครูจะร้องเพลงและแสดงท่าทางประกอบให้นักเรียนทำตามนะคะรอบแรกคุณครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหูจับไหมจับให้ฉันดูจับไหมจับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ นักเรียนร้องตามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เริ่มต้นแล้วนะคะ1 2 3จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไหมจับให้ฉันดูจับไหมจับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่เอาเร็วกว่าเดิม1 2 3จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหู จับไหมจับให้ฉันดูจับไหมจับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่เก่งมากค่ะ นะคะลำดับต่อไปให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Kahoot ขึ้นมาค่ะแล้วก็สแกนนะคะ หรือว่าจะใส่รหัสนะคะ ครบเลยนะคะ เรามาเริ่มทำแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะเริ่ม เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ ใครเอ่ย ชาลิสาที่2นะคะคน ที่ได้คะแนนที่1คือ จิรพันธ์ค่ะตบมือให้จิรพันธ์หน่อยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะสมมุติตัวเองว่าเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ต้องปฏิบัติตามอะไรคะ
คำสั่ง
ปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ เริ่มนะคะ เดินหน้า1ก้าว เดินหน้า2ก้าว ถอยหลัง1ก้าว ถอยหลัง2ก้าว กระโดด2ครั้ง กระโดด2ครั้ง ตบมือ2ครั้ง2ครั้งตบมือ2ครั้งโอเคเก่งมากค่ะ หลังจากที่เราแสดงเป็นหุ่นยนต์กันแล้วนะคะตอนนี้คุณครูมี เกมจำลองนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนทำภารกิจให้สำเร็จนะคะคุณครูขอตัวแทนหุ่นยนต์1คนค่ะ ตัวแทนที่จะวางอุปสรรคและจุดเป้าหมายค่ะ แล้วก็ขอให้มีคนทำภารกิจ1คนค่ะ ที่เหลือเดินมาด้านหน้านะคะรอบๆบอร์ดเกมค่ะ เรามาเริ่มทำภารกิจกันเลยนะคะก็ขอให้ตัวแทนมาวางอุปสรรคและก็ เป้าหมายนะคะ นักเรียนดูนะคะอุปสรรคมีอะไรบ้างคะ
ต้นไม้ ก้อนหิน บ่อน้ำ
หุ่นยนต์นะคะจะต้องยืนที่ด้านซ้ายนะคะตรงช่องแรกนะคะ ต่อไปให้คนออกคำสั่งเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์ทำภารกิจให้สำเร็จเริ่มเลยค่ะ
เริ่มต้น เดินหน้า1ก้าว เลี้ยวขวา เดินหน้า1ก้าว เลี้ยวซ้าย เดินหน้า1ก้าว เลี้ยวขวา เดินหน้า2ก้าว เลี้ยวซ้าย เดินหน้า1ก้าว
เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็หุ่นยนต์ปฏิบัติตามภารกิจสำเร็จแล้วนะคะขอให้นักเรียนกลับไปนั่งที่เดิมค่ะ รวดเร็วค่ะ นักเรียนเคยเขียนโปรแกรมที่จะให้หุ่นยนต์ปฏิบัติตามคำสั่งแล้วหรือยังคะ
เคยค่ะ
โปรแกรมอะไรคะ
เลโก้ค่ะ Scratch ครับ code.org ครับ
นอกจากมีโปรแกรมที่นักเรียนได้กล่าวมาแล้วนะคะก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับเกมสกอตติโกนะคะก็ขอตัวแทนนักเรียนแต่ละกลุ่มขึ้นมา1คนมารับกล่องอุปกรณ์นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้นักเรียนในกลุ่มสำรวจนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะเริ่มเลยค่ะครูให้เวลา2นาทีนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนสำรวจว่าในแต่ละกล่องมีอะไรบ้าง
แล้วก็อันนี้ถ่ายรูปแชะ
ใช่
แล้วก็คุยกับเพื่อน แล้วก็ไปโม้ ถูกไหม
ก็มาดูแล้ว
ดูบอกคำสั่งด้วยค่ะเปิดดูในคู่มือค่ะเปิด ได้ไปเลยค่ะเปิดได้ จนจบเลยค่ะว่าสำรวจดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ
เป็นเหรอ
เปิดต่อไปได้เลยค่ะนักเรียนเปิดต่อไปได้ลูกเปิดดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเพน
บอกคำสั่งค่ะบอกคำสั่ง
อันนี้บอกคำสั่ง
ค่ะ
อันนี้
บอร์ดเกมค่ะ
อันนี้ด่าน แล้วก็นี่
กล่องใส่บอกคำสั่ง
กล่องใส่บอกคำสั่ง
แล้วก็เปิดดูก่อนต่อค่ะว่ามีอะไรบ้าง
หน้านี้
หนึ่งคืออะไร
หนึ่งลงทะเบียน
หลังจากที่นักเรียนสำดูคู่มือแล้วนะคะคู่มือมีอะไรบ้างคะ
วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
วิธีการเล่นเกมค่ะ
แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตไหมคะ
เคยค่ะ
ในระบบ Android ติดตั้งที่
Google Play
ในระบบ iOS ติดตั้งที่ไหนคะ
App Store ค่ะ
ขอให้นักเรียนติดตั้งโปรแกรมในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนเลยค่ะเริ่มค่ะ นะคะต่อจากนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนสำรวจบอกคำสั่งนะคะในโปรแกรม Scotty Go นะคะว่ามีบอกคำสั่งอะไรบ้างเริ่มสำรวจได้เลยค่ะ
จากการที่นักเรียนได้เรียนเขียนอัลกอริทึมนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะเขียนคืออะไรคะ
เริ่มต้นค่ะ
และสิ่งสุดท้ายที่นักเรียนเขียนคืออะไรคะ
สิ้นสุดค่ะ
ในโปรแกรม Scotty Go นะคะ ก็เช่นเดียวกันกับการเขียนอัลกอริทึมนะคะ เราต้องเริ่มต้นนะคะ โดยใช้คำว่า begin นักเรียนลองค้นหาคำว่า begin ดูสิคะ แล้วชูให้คุณครูดูว่า begin คือตัวไหน ถูกต้องค่ะ กลุ่มนี้คะได้ไหมคะ begin นะคะ สิ้นสุดล่ะคะ สิ้นสุดนะคำว่า end ค่ะนักเรียนลองค้นหาดูคำว่า end นะคะ
นี่ค่ะ
เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ คำบอกคำสั่งต่อไปนะคะ บอกคำสั่งเดินนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเท้า โอเค ถูกต้องค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่ครับ
บอกคำสั่งต่อไปคือบอกคำสั่ง หมุนขวาค่ะ บอกคำสั่งหมุนขวาค่ะ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปลูกศรหมุนนะคะ นักเรียนลองค้นหาดูค่ะ บอกคำสั่งหมุนขวา
นี่ครับ
ถูกค่ะ บอกคำสั่งหมุนขวาค่ะ ถูกต้องค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ บอกคำสั่งหมุนขวา อ่านว่าอะไรคะ Turn to the left the right นะคะ บอกคำสั่งต่อไปเป็นบอกคำสั่งหมุนซ้ายค่ะ นักเรียนลองค้นหาบอกคำสั่งหมุนซ้ายอ๋อค่ะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ
ได้ครับ
หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักบอกคำสั่งตัว นะคะ ให้นักเรียนลองทดลองวางแผนเพื่อที่จะทำงานในโปรแกรมด่านที่1ถึงด่านที่3นะคะ ลองทดลองเล่นโปรแกรมด่านที่1ถึงด่านที่3ค่ะ หลังจากที่นักเรียนติดตั้งโปรแกรมแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องใส่รหัสผ่านของโปรแกรมนะคะ จากรหัสจากในกล่องนะคะ นักเรียนเริ่มต้นใส่รหัสผ่านได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนอะไรคะนักเรียน เลือก ผู้เล่นนะคะ ด่านที่1ถึงด่านที่3กลุ่มไหนเล่นเสร็จแล้วบ้างคะ มีใครยังเล่นไม่ได้บ้างคะ เก่งมากค่ะก็ต่อไปนะคะคุณครูจะจับเวลา3นาทีให้ เราแข่งขันการเล่นด่านที่4ถึงด่านที่8นะคะ ว่ากลุ่มไหนจะเสร็จก่อนและเล่นได้ดาวมากกว่านะคะเริ่มค่ะ ช่วยกันคิดเร็ว
ใช่ได้แล้วก็มา2 3 4 5
นี่ถึงเท่าไหร่
6
เอา6อยู่เลย ใครเล่นถึงด่าน8ก่อนกลุ่มนั้นชนะ เร็ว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 กลุ่มนู้นจะเสร็จแล้ว เร็วเร็วเดี๋ยวแพ้
อันนี้
กลุ่มเร็วแล้วค่ะกลุ่มไหนเสร็จก่อนยกมือ เร็วเร็ว
ขึ้น
นี่ด่านที่เท่าไหร่แล้วคะ
หนึ่งแล้ว
กลุ่มนี้นะคะถึงฐานไหนแล้วคะ เสร็จแล้วค่ะ คุณครูจะต่อเวลาการเล่นเกมให้อีก3นาทีนะคะให้นักเรียนทำให้สำเร็จผ่านภารกิจยุโรป1นะคะเริ่มค่ะ เอาช่วยกันหาค่ะช่วยกันหาเร็วช่วยกันหาแล้ว step อยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นตอนน้องวางเรียงบอกอ่ะน้อง
ไปเอาแบบ ขึ้น ขึ้น ขึ้น
เหลือเวลาอีก1 นาทีนะคะ
ลง เอาไป 4 ตัวเดียวก่อน นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ลงลงไม่ใช่
เหลืออีกด่านหนึ่งค่ะ
ลบ
เหลือด่านสุดท้ายแล้ว
เราไม่ได้
อ๋อต้องใช้
ลบลบสี่
กลุ่มนะคะถ้าสมมุติว่านักเรียนไม่ได้นะคะ3 ดาวนักเรียนจะต้องมาทำใหม่โดยการใช้บอกคำสั่งทำซ้ำนะคะ
เดินซ้ำ
repeat บอกคำสั่ง repeat
เราขึ้นมาไป
ถ้านักเรียนได้1 ดาวนะคะนักเรียนจะต้องทำภารกิจใหม่นะคะนักเรียนจะต้องใช้บอกคำสั่ง repeat นะคะซึ่งเป็นการทำซ้ำในบอกคำสั่งที่ซ้ำกันนะคะ นักเรียนลองเริ่มดูนะคะถ้าได้คำสั่ง1 ดาว
มาข้างแล้วก็ใช้ไม่ได้เราต้องใช้วิธีอื่น
นักเรียนจะต้องวางแผนการเดินทางใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ได้บอกที่สั้นกว่าเดิม อ๋อเก่งมากค่ะ หลังจากที่เราเล่นเกม Scottish Go นะคะครูจะประเมินผลในการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนเข้าใจในการเล่นเกม หรือไม่นะคะ เราจะลองทำแบบทดสอบกันผ่านแอปพลิเคชัน Kahoot นะคะ ให้นักเรียนเปิดโปรแกรม Kahoot ในมือถือโทรศัพท์ของนักเรียนมาเลยค่ะ นักเรียนใส่รหัสพินตาม รหัสพินนะคะ ตามกล้องตามจอภาพค่ะ
นักเรียนไหมอ่ะ
เข้ามาแล้วน้องวินชอบตกปลา
น้องวิน
นะคะอ้าว
ใครอะ
ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ อ้าว เริ่มต้นนะคะเอา
กำลังรับโหลดอยู่
อ้าว3 2
ฮะ 5 4 3
อ้าวอ่านคำถามแล้วก็ตอบค่ะ แล้วเมื่อกี้คำถาม แล้วค่ะเลือกสีเลยค่ะเลือกถ้านักเรียนเลือกสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีเขียว8 9ก็นักเรียนโดยส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้าใจเกี่ยวกับบล็อกคำสั่งใน Scottish Go นะคะ โอลิฟเองจ้า โอลิฟเอง ตอนต่อไปนะคะให้นักเรียนทำใบงานการออกแบบและเขียนโปรแกรมนะคะโดยให้นักเรียนออกแบบโปรแกรมของตนเองนะคะ ตัวแทนมารับใบงานได้เลยค่ะ หลังจากนักเรียนได้รับใบงานแล้วนะคะให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงนะคะว่า ให้ทำอะไรนะคะและนักเรียนออกแบบให้สวยงามนะคะ คุณครูให้ในใบงานคำชี้แจงให้นักเรียนทำอะไรคะ
ออกแบบเกมผจญภัย
ตั้งชื่อเกมกติกาการเล่นเกมตัวละครฐานผจญภัยและตกแต่งใบงานให้สวยงาม
ลงมือทำได้ค่ะคุณครูให้เวลา30 นาทีนะคะ
ผมมีทักษะการแก้
วันนี้หลังจากที่นักเรียนได้เล่นเกม Scotty Go นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยครับ เพราะทำให้ผมเข้าใจการเขียนโปรแกรมมากขึ้นครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ คนต่อไปรู้สึกอย่างไรบ้างตอบดังๆ
หนูคิดว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะทำให้หนูมีทักษะในการ ทำงานเป็นทีมค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ร่วมทำงานกับเพื่อนแบบเป็นทีมค่ะ
หนูชอบเล่นเกมนี้มากค่ะ เพราะได้วางแผนแก้ปัญหา
หนูคิดว่าเกมนี้สนุกค่ะ เพราะเหมือนได้เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการที่ได้เรียนโปรแกรม Scotty Go นะคะ นักเรียน รู้ขั้นตอนในการเล่นเกมอย่างไรบ้างคะ
1เปิดแอปพลิเคชัน
2
วางบล็อก
คำสั่ง
3
สแกน
4
สังเกตการเคลื่อนที่
5
ตรวจสอบผลสำเร็จ
นะคะ แล้วก็บอกคำสั่งที่นักเรียนรู้จักในวันนี้มีบอกคำสั่งอะไรบ้างคะใครจะตอบยกมือค่ะ ไว้ทำอะไรคะ เดินค่ะ
Turn to the left เลี้ยวไปด้านซ้ายครับ
เก่งมากค่ะ ใครรู้จักอีกบอกคำสั่งอะไรอีกบ้างคะ
Repeat ทำซ้ำค่ะ
Repeat ทำซ้ำบอกคำสั่งอะไรอีกคะนักเรียน เราต้องอะไรคะ อันแรกลำดับแรก
Begin ค่ะ
บอกคำสั่ง begin ใช้ทำอะไรคะ
เริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้น End สิ้นสุดค่ะ นะคะ จากการที่นักเรียนได้เรียนไปในวันนี้นะคะทำให้นักเรียนมีความคิด เชิงคำนวณมากขึ้นนะคะ โดยนักเรียนจะได้วางแผนแก้ปัญหา เลือกใช้บล็อกคำสั่งที่เหมาะสมทำให้การทำงานอย่างได้รวดเร็วนะคะ และนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับคาบเรียนนี้ สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะคะ หัวหน้า
เพื่อนรักเคารพ
ขอบคุณครับ คุณครู
ค่ะ